สหกรณ์การเกษตรนิคมบางระกำนะคะก็มีการชะลอขายข้าวเปลือกนาปีค่ะ ที่อำเภอบางระกำนะคะทางด้านของนายนรศรีสุดวิไลสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกลงพื้นที่พบปะคณะกรรมการดำเนินงานฝ่ายจัดการสหกรณ์ให้คำปรึกษาและก็แนะนำพร้อมกับเยี่ยมชมกิจการของสหกรณ์ค่ะก็เขาไปในครั้งนี้นะคะก็ไปดูในเรื่องของ การขายจำหน่ายข้าวเปลือกนะเพราะก็มีการดำเนินทุนเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยสมาชิกเขามีจำนวน 2,820 คนมีทุนดำเนินงานกว่า 368 ล้านบาทดำเนินธุรกิจ 5 ด้านด้วยการประกอบด้วยธุรกิจสินเชื่อธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายธุรกิจรวบรวมผลผลิตธุรกิจแปรรูปผลผลิตการเกษตรแล้วก็การผลิตสินค้านะคะรวมถึงธุรกิจรับฝากเงินด้วยโดยมีระบบบริหารจัดการกลุ่มสมาชิกที่เข้มแข็งที่มุ่งประโยชน์ในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกเป็นสำคัญนะคะมีการบริหารจัดการการผลิตการตลาดแบบครบวงจรภายใต้การตลาดนำการผลิตแล้วก็มีอีกหลายโครงการของรัฐที่สหกรณ์นั้นเข้าร่วมอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นสมาชิกให้พ้นจากสภาวะวิกฤตต่างๆไปได้ค่ะ
คือใจความสำคัญนะฮะการชะลอในคราวนี้เองการขายข้าวเปลือกนาปีเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นราคาของข้าวเปลือกแก่เกษตรพี่น้องเกษตรกรไม่ให้ออกมาในตลาดจนมากเกินไปนะครับก็ได้จัดเก็บผลผลิตข้าวเปลือกไว้ในฉางขนาด 10,000 ตันนะฮะจัดเก็บรอการจำหน่ายเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้ากันต่อไป
ค่ะ